ฮะฮะ นั่นเสียงเพลงเกมนี้ <laughs> What the Lolilog onii chan onii chan ไดคิเดสกะ อาริกาโตโกไซมัสฮัลโหล onii chan onii chan ทำไรทำไม onii chan ถึงโป๊เพลงอย่างนั้นจ๊ะ onii chan onii chan รอเขาก่อนนะ onii chan onii chan หนูร็อกไหมหนูร็อกสั่นหัวหนูร็อก
It's too late for me. All you have to do is get rid of me.
onii chan จะไปไหน onii chan onii chan จะไปไหน onii chan จะวิ่งไปไหนแล้ว onii chan จะบินไปไหนแล้ว onii chan มาเล่นกับเขาก่อนนะเล่นกับน้องชายไอ้น้องสาวก่อนน้องชายคืออะไร onii chan ทำไมเรื่องอย่างนั้น onii chan โอ้โห onii chan
I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts.
onii chan เต็มไปหมดเลยสวัสดี onii chan onii chan ไม่เจอกันนานนะวันนี้เขาก่อนนะเขาคิดถึงอ่ะ onii chan จำหนูไม่ได้เหรอ onii chan อ่ะใจร้ายอ่ะ onii chan ทำอะไรเนี่ยนอนเล่นทำไมอ่ะ onii chan เดินเตะหัว อะไรเนี่ยเกมนี้หนูรัก เห็นท่าวิ่งเหรอจ๊ะจ๊ะ นี่มาอะไรในเกมนี้ณสถานที่เกิดเหตุไฟไหม้โลลิผู้ไม่มีพี่ชายคอยดูแลจู่ๆก็รู้สึกอยากเล่นกับไฟอ่ะงั้นหนูแต่ด้วยหน่อยคงไม่เป็นไรใช่ไหมคะโลลิน้อยๆที่ไม่มีพี่ชายคอยดูแลจึงเข้าใกล้ไฟทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่า <laughs> น้องสาวที่แข็งแกร่งมาก onii chan มาเล่นบอลกันเถอะนะโอ้ยไม่ตัว onii chan แข็งจังเลยอ่ะ onii chan onii chan เตะ onii chan อีกคนนึงอ่ะ onii chan ทำงี้ไม่ดีเลยนะมาเล่นบอลกับเขาหน่อยนะเล่นบอลกับเขาหน่อยสิ ไปลอยดูจับ เอาเฮ้ยเกิด เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะ onii chan เมื่อกี้จู่ๆหนูก็บินได้อะหนูงงไปหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้แน่ไม่รู้เหมือนกัน onii chan ไปไหนแล้วเล่นบอลกับเขาหน่อยนะ อุ๊ย onii chan ทำอะไรอ่ะไม่นอนฟินอย่างนั้นนะจ๊ะสวัสดี onii chan onii chan onii chan ตื่นขึ้นมานะพี่ชายพี่ชายปล่อยหนูไว้คนเดียวนะพี่ชาย มาเขาเลยนะอย่าเพิ่งนอนตา เข้าตาขยะ onii chan ทำอะไรอย่างนี้อ่ะจ๊ะ นอนไม่สบายนะจ๊ะเธอต้องนอนท่านี้โอเคสบายขึ้นแล้ว onii chan เอากลวยไปครอบหัวแน่จะเอาเดินเอาเดินไม่ได้คืออะไรติดพอดีเลย onii chan อย่าลืมนะจ๊ะถุงขยะใส่ถังด้วยนะจ๊ะ ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับตัวพี่ก็ได้นะจ๊ะ onii chan แต่ตาชั่วร้ายตัวอะไรเนี่ยตัวแล้ว สวัสดี onii chan อีกคนนึง onii chan ฟุบปุ๊บเลยข้างบนนั้นทำอะไรอ่ะจ๊ะ เดี๋ยวน้องไม่น้องขึ้นไปหานะไดโจบูไดคิเดสกาอีคืออีคืออีไตอีไตขึ้นมาถึงไว้ <laughs> onii chan ขึ้นไปยังไงอ่ะต้องหาทางขึ้นโอ้ย onii chan อีกคนนึงอีกแล้วอ่ะ onii chan อุ้ยตัวตัว เต็มหน้าเลย onii chan อะไรอะไรของเธอเนี่ยเออลอย หนึ่งแตะนี้ต้องลอยห้ามลงพื้นครับผม <laughs> นี่มาอะไรเนี่ยโอ้ my god เอออืม onii chan เราเขาก่อนนะอย่าเพิ่งเด้งโดดอย่างนั้นมากมายนะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไต่ทีละนิดทีละนิดอึ๊บ ขั้นแรกก็จะไปไม่ไหว <laughs> ไม่โดดเตี้ยจังในงาน onii chan ช่วยหนูด้วย onii chan ช่วยหนูด้วยหนูโดดไม่ถึง <laughs> หนูโดดไม่ขึ้นน่ะอ๋อโอ้โอ้ อ๋อมันต้องตีตีลังกาหนึ่งทีโอ้โห advance ว่ะ คือต้องต้องแบบเตะที่กำแพงหนึ่งทีเพื่อที่จะลงจอดมันไม่แม่นเลย onii chan ดูเขาสิเขาเตะแม่นเปล่า onii chan ดูนะโซเต็ปเทพเฮ้อ ขึ้นไงวะเดี๋ยวนะมันเด้งแล้วมันไกลไกลไกลกว่าปกติอ่ะอึ๊บ onii chan ขึ้นหนูว่าหนูขึ้นไม่ได้นะคะหนูว่าหนูขึ้นไม่ได้นะคะก่อนหนูจะไปถึง onii chan หนูว่า onii chan คุณเต้นจนเหนื่อยแล้วนะจ๊ะ เราไปที่อื่นดีกว่า อุ้ยลอย นึกจะลอยก็ลอยแล้วที onii chan เราเขาก่อนนะเขาจะหาวิธีขึ้นไปหา onii chan นะ onii chan นั่นมาอะไรอ่ะมันเหมือนกับเหมือนกับของ onii chan เลยอ่ะ <laughs> จงบินไปหาของ onii chan จะเอาไปไปไหนแล้ว onii chan เอาหายเอา onii chan หายไปได้งงแป๊บ นี่มาอะไรเนี่ย onii chan onii chan เล่นปาหินกับเขาหน่อยนะ onii chan เล่นปาหินเลยนะแก๊งปาหินอะไรเงี้ย onii chan หินก้อนเบลเลอร์เลยอ่ะ onii chan ข้างบนนั้นอะไร onii chan เราเห็นอะไรไหมตาฝัดไปด้วยเนี่ย onii chan มาเล่นก้อนหินด้วยกันไหมมาเร็วมารีบมาปาหินไปใส่ onii chan ดีกว่าสนุกกันดีกว่าไม่ถึงว่าเฮ้ย onii chan รับหินนะ strong strong นะ onii chan strong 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 ขึ้นไปดิไม่ถึง onii chan เลยอ่ะ onii chan เต้นอะไรเต้นด้วยสิขอเต้นด้วยเขาขอเต้นด้วยดิ onii chan onii chan มาเล่นก้อนหินด้วยกันไหม มันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้โหสู่ความเวิ้งว้างอันไกลหมดเดี๋ยวจู่ๆก็บินได้
やらないか。やらないか。
พี่จ๋ามาเล่นด้วยกันเถอะนะเล่นก้อนหินด้วยกันเถอะนะ บินไปหมดแล้วพี่จ๋า
やら
เออเดี๋ยวนะ อันนี้เงาใครวะเดี๋ยว onii chan ตัว onii chan ไปไหนเห็นแต่เงา onii chan อ่ะเงา onii chan เดี๋ยวนะมันทอดจากไหนวะ onii chan อยู่ข้างบนนั่นเองนั่น onii chan ของเงา onii chan มาไกลนะ แล้วเงามาแบบเหมือนลอยได้ เหมือนปาฏิหาริย์มีเงาคนไม่มีเงาตึกโอ้แม่เจ้าต้องขอหวยแล้วเนี่ย ว้าวนี่อะไรเนี่ยนี่ติ่งหูหนูนี่นะ กล่องนี่มาอะไรเนี่ยเราจะขโมยอีกตัวนึง onii chan เต็มเลยโอ้โหทำลายกล่องเล็กอุ้ยโดมิโน onii chan โดมิโนโดมิโน onii chan มาเต้นรำอยู่ข้างบน <laughs> จะขึ้นไปยังไงวะตรงนั้นโอ้โหมันสูงมาก โอเคค่ะตอนนี้น้องสาวก็เล่นสนุกมาพอแล้วนะคะก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอีกนะคะเกมนี้น้องสาวก็เลยคิดว่าจะจบเกมนี้แค่นี้ก่อนนะคะไปก่อนนะคะลาก่อนนะทุกคนหนูชื่ออะไรวะ yohjo ยยองโจสักอย่าง <laughs> ลาก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย <laughs> หนูรอค่ะ
It's too late for me. All you have to do is get rid of me.
รีฟันเงินคืนแป๊บนะครับ
嫌なないか。